พ่อบ้านจักรพรรดิปีศาจตอนที่สามร้อยสิบเอ็ด หือ ที่นี่มัน แฮ่ เจ้ารู้ไหมว่าทำไมตอนนั้นข้าถึงตกอยู่ในอันตราย นี่เจ้ายังจะกล้าถามอีกอย่างนั้นเหรอ การที่เจ้าอาบน้ำในบ้านของคนอื่น ก็เหมือนกับเจ้าอ่ะฉี่รดหัวเขา ถ้าข้าเป็นเจ้างูวารีนั่น ข้าเองก็คงเขมือบเจ้าเหมือนกันแหละ อะอะอาบน้ำอะไรกัน ใครจะทำเรื่องแบบนั้นในสถานที่อันตรายแบบนี้กันล่ะ เจ้าไปเอาข้อสรุปงี่เง่าแบบนี้มาจากไหนกัน งั้นจะอะไรอีกล่ะ ข้าก็เห็นเจ้าทำตัวตามปกติตอนที่ข้าช่วยเจ้าออกมาไม่ใช่เหรอ เจ้า เจ้าคนชั่ว ทำไมข้าถึงโชคร้ายแบบนี้นะ ที่มาเจอเจ้าคนที่น่าขยะแขยงแบบนี้ แต่ว่าการร่วมมือกับคนน่าขยะแขยงแบบนี้เท่านั้น ที่จะทำให้ข้าได้นำผู้เปลี่ยนสภาพมา ลองมองตัดผ่านถนนนี่ไป เจ้าเห็นถ้ำนั่นไหม ใช่ มีอะไรงั้นเหรอ นั่นคือถ้ำของเจ้างูนั่น มันจะเป็นไปได้ยังไงกัน ไอ้เจ้านั่นน่ะ ยาวห้าร้อยเมตรเลยนะ ถ้ำเนี่ยมันเล็กเกินไปอะฮะ งั้นก็หมายความว่า เจ้าเองก็ไม่ได้โง่นี่นะ ในที่สุดเจ้าก็เข้าใจ ใช่แล้ว เจ้างูนั่นน่ะ จะต้องกินน้ำพุเปลี่ยนสภาพแน่ๆ และนั่นทำให้มันสามารถเปลี่ยนขนาดของมัน แล้วก็กลับเข้าไปในถ้ำได้ แต่ว่าเจ้าแน่ใจได้ยังไงกัน ว่าน้ำพุเปลี่ยนสภาพอ่ะจะอยู่ข้างในนั้น บางทีเจ้างูพิษนั่นอาจจะกินน้ำพุเปลี่ยนสภาพจากที่อื่นมาก็ได้ หรือว่าบางทีอาจจะอยู่ระหว่างทางที่มันกำลังไปกินอาหาร ฮะ อ๋อ ข้าเข้าใจแล้ว เจ้ามีสัตว์เลี้ยงที่เป็นสัตว์น้ำระดับหนึ่ง เจ้าใช้มันเข้าไปตรวจสอบถ้ำของเจ้างูนั่น ในขณะที่มันน่ะกำลังออกไปข้างนอก เจ้าฉลาดมาก ข้าปักหลักไล่ตามหาภูตอสูรระดับหกแปลกๆ ตั้งแต่ข้าเจอมันเมื่อเดือนที่แล้ว จนถึงเมื่อสามวันที่แล้ว มันก็เอาแต่ซ่อนตัวอยู่ในถ้ำ เพราะงั้นข้าก็เลยใช้ภูตอสูรระดับหนึ่งของข้า เจ้ามัจฉาครีบทองคำนี่ แล้วก็พบว่าข้างในนั้นน่ะ มีน้ำพุเปลี่ยนสภาพอยู่จริงๆ แต่ว่าเจ้างูพิษนั่นน่ะ มันเจ้าเล่ห์มาก มันกลับมาภายในหนึ่งชั่วโมงให้หลัง เพราะงั้น ข้าก็เลยรอให้มันออกไปข้างนอกถึงสามวัน แต่ว่ามันกลับไม่ออกมาเลย ข้าเลยไม่มีทางเลือก นอกจากข้าต้องเผชิญหน้ากับมันตรงๆ อ๋อ เพราะงั้นเจ้าก็เลยแก้ผ้า และพยายามใช้มารยายั่วยวนมันอย่างนั้นเหรอ นี่เจ้าพูดจาไร้สาระบ้าบออะไร ใครกันจะใช้มารยายั่วยวนเจ้าอสูรนั่น ข้าแค่ตั้งใจว่าจะใช้วิทยายุทธควบคุมอสูรเพื่อทำให้มันเชื่อง ฝึกอสูรให้เชื่องอย่างนั้นเหรอ เฮ้ เจ้าน่ะหยุดพูดจาผงผางหยาบคายสักทีได้ไหม วิทยายุทธควบคุมอสูรของตระกูลข้าน่ะ จะให้ความสนใจในการผสานเป็นส่วนหนึ่งกับธรรมชาติ ยิ่งผสานเข้ากันได้ดีมากเท่าไหร่ วิทยายุทธนี้มันก็ยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้นเท่านั้น และในเมื่อภูตอสูรที่ข้าสามารถฝึกได้อย่างมากสุดก็คือแค่ระดับ สี่ ข้าจึงต้องทุ่มเททั้งร่างกายและจิตวิญญาณเพื่อผสานเป็นส่วนหนึ่งกับธรรมชาติ แต่ว่าโชคไม่ดีเลย ที่ในท้ายที่สุดมันก็ล้มเหลว เพราะยังไงแล้ว เจ้างูนั่นก็สืบเชื้อสายมาจากมังกรวารี มันจะเป็นระดับเดียวกันกับพวกภูตอสูรระดับหกกระจอกกระจอกได้ยังไง เฮ้ย เจ้าหนุ่ม นี่เจ้าอะเหาะเร็วไม่ใช่หรือไง เจ้าอะช่วยดึงดูดความสนใจของเจ้างูพิษนั่น แล้วล่อมันออกมาซะ แล้วข้าจะไปเอาน้ำพุเปลี่ยนสภาพเอง แบบนั้นแล้ว ข้าจะไม่ถือสาที่เจ้ามีทัศนคติที่ไม่ดี และก็พูดจาหยาบคายต่อข้า <laughs> ข้าเองก็กำลังคิดแบบนั้นอยู่พอดีเลย ฮะ เจ้าโง่ <laughs> ในที่สุดน้ำพุเปลี่ยนสภาพก็จะตกอยู่ในเงื้อมือของข้า แต่ว่า นี่มันไม่ดูง่ายเกินไปหน่อยหรอ เออเฮ้อทำไมทำอะไรบุ่มบามแบบนั้นล่ะ นี่เขาบ้า หรือว่าเขาไม่มีสมองกันแน่ ทำไมเจ้าเด็กนั่น ถึงยืนอยู่เฉยๆอย่างนั้นล่ะ นี่เขารู้สึกกลัว จนก้าวขาไม่ออกเลยอย่างนั้นเหรอ บ้าจริงๆ ทำไมข้าถึงล้มเหลวกันนะ ทั้งที่ข้าเกือบจะได้มันมาอยู่แล้ว หนีเร็ว จงคุ้มกันพื้นที่ตรงนี้ไว้ แล้วก็ห้ามกลับเข้ามา โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตจากข้า ข้าบอกให้เจ้าช่วยล่อมันไปไกลๆ ไม่ใช่ให้เจ้าอ่ะไปยั่วโมโหมัน ถ้าเจ้าอยากจะตายจริงๆแล้วก็ เจ้าช่วยล่อมันไปไกลๆ ก่อนที่เจ้าจะตายได้ไหม ทำตัวดีๆล่ะ เอ้ย เขาตายแน่ นี่ข้าบอกเจ้าไปแล้วไม่ใช่เหรอ ว่าให้เจ้าอ่ะทำตัวดีๆไง เจ้าอ่ะ บ้าคลั่งมาก ถึงไม่ยอมฟังคำสั่งของข้าให้ดีๆ หาเรื่องใส่ตัวแท้ๆเลย เชอะ เอ่อ นี่มัน มันเกิดอะไรขึ้นกันน่ะ ไอ้เจ้างูพิษเจ้าเล่ห์เนี่ย ว่านอนสอนง่ายขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ไม่เพียงแต่มันไม่กล้ากลับเข้าไปในถ้ำ แต่มันยังทำท่าเหมือนเฝ้าระวังให้อีก จอมยุทธระดับหลอมกระดูกธาตุจะทำเรื่องบ้าๆแบบนี้ได้ยังไงกัน หรือว่าจริงๆแล้ว เขามีวิทยายุทธลับในการฝึกอสูร ไอ้เจ้าเด็กนี่ไม่ได้ซื่อบื้อเหมือนที่เห็นจากภายนอก จริงๆแล้ว เขาอาจจะไม่ได้ต้องการความช่วยเหลือจากข้าในตอนที่เผชิญหน้ากับภูตอสูรระดับสี่ก่อนหน้านี้เหมือนกัน แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าเป็นแบบนั้นแล้วก็ นี่เขาวางแผนจะครอบครองมันคนเดียวทั้งหมดเลยอย่างนั้นเหรอ ข้าดันใจร้อนเกินไป อ๋อหอ อ๋อ เจ้าพวกนี้นี่มัน สมุนไพรระดับเจ็ด แล้วก็มีระดับแปดด้วยอย่างนั้นเหรอ มีมากมายด้วยจริงๆ มันช่างน่าดึงดูดใจอะไรแบบนี้ นี่มันเทียบเท่ากับคลังของเจ็ดตระกูลใหญ่เลยนะ หรือไม่แน่ อาจจะเทียบเข้าคลังของตระกูลจักรพรรดิเลยก็ได้ ความร่ำรวยมั่งคั่งขนาดเนี้ย มันมาจากธรรมชาติจริงๆด้วย <laughs> ถ้างั้นข้าจะไม่เกรงใจแล้วนะ <laughs> โปรดติดตามตอนต่อไป อย่าลืมกดปุ่มติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ